ภายในงานพระไพบูลย์ ธมฺมวโรท่านประธานสงฆ์ครับนำสาธุชนกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัย จากนั้นส่งมอบโคมจุดประทีปให้แก่ผู้แทนคณะท่านเจ้าภาพเพื่อจุดประทีป ตามด้วยพิธีถวายทิพยบุปผา ประธานนำกล่าวคือกัลยาณมิตรผาดีจันทบัวศรี กัลยาณมิตรต่วนวงทอง พิธีถวายกองบุญบูชาข้าพระนะครับ ประธานนำกล่าวคือกัลยาณมิตรสมหมายเผ่าพงศวัสดิ์และกัลยาณมิตรคำใสวรจิต พร้อมกันนี้ท่านประธานสงฆ์ได้นำทุกท่านกล่าวคำอธิษฐานจิตแล้วก็พร้อมใจการประกอบพิธีบูชาข้าวพระ พร้อมกับวัดพระธรรมกายประเทศไทยนะครับ จากนั้นเป็นพิธีถวายกองบุญยานพาหนะประธานนำกล่าวคือกัลยาณมิตรสุภาพรพันธ์พิบูลย์กัลยาณมิตรนันทนามิลเลอร์ พิธีกล่าวคำถวายกิลานเภสัชนะครับ ประธานคือกัลยาณมิตรสารสินศรีสุขพานทองกัลยาณมิตรดอกแก้วโลวัน พิธีทอดผ้าป่าสาวรัตน์เดือนคล้ายเดือนเกิดนะครับกัลยาณมิตรดวงมาลาพิลาวันกัลยาณมิตรหนูพรเรเยส พิธีกล่าวคำถวายแล้วก็รวมไปถึงมีการถวายเครื่องสักการะนะครับแด่มหาปูชนียาจารย์ด้วย จากนั้นคณะท่านประธานนะครับตั้งริ้วขบวนอัญเชิญผ้าป่าเข้าสู่ศูนย์กลางพิธี คณะสงฆ์พิจารณาผ้าป่า ตามด้วยผู้แทนสาธุชนถวายบริวารผ้าป่า จากนั้นนะครับท่านประธานสงฆ์ก็ได้กล่าวอนุโมทนาบุญกับสาธุชนทุกท่านนำคณะสงฆ์ให้พรเป็นภาษาบาลีคณะท่านเจ้าภาพกรวดน้ำรับพรพระอุทิศส่วนกุศลนี้ไปยังบุคคลอันเป็นที่รัก อนุโมทนาบุญนะครับกับผู้มีบุญที่วัดพระธรรมกายออเรกอนด้วยครับ